คือผมเนี่ย
ใช่ไม่มีตังค์ <laughs> ยืมเพื่อนตลอด
ผมเนี่ย ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยก็คือทางนี้เขาก็จะเป็นคนเก็บสมุดบัญชีผมผมจะออกไปทำงานทุกวันก็จะขอ ขอเงินคุณวิจะโอนเงินสักห้าหมื่นบาทผมต้องไปขอภรรยาผมให้โอนเงินนะคืออย่างเช่นเรื่องเงินคุณว่าผมคุณจัดการไปเลยอย่างเช่นเรื่องบ้านคุณจัดการไปเลยผมก็ไม่ยุ่งเขาจะไปเลือกเจ้าไหนมาฉีดปลวกผมก็ไม่ยุ่งเลย
Pocket เหมือนกับว่าอะไรอะไรที่เป็นเรื่องหยุมหยิมที่เราจัดการได้แล้วก็จัดการไป พยายามทำให้เขาอยู่บ้านแล้วรู้สึกรีแลกซ์ คือตอนนี้เรื่องลูกเนี่ยวิจะเป็นคนดูแลเด็กๆอ่ะอยู่บ้านแล้วก็หาอะไรที่เป็นงานอดิเรกหรือกิจกรรมที่ทำร่วมกันให้เขาได้มาเล่นกับคุณพ่อหรือว่าให้เขาลืมเรื่องเครียดๆทางการเมืองได้สักพักหนึ่งก็ต้องอาศัยความเข้าใจมากๆมันก็เป็นความฝันเป็นเป็นจิตวิญญาณของเขาตรงนี้เราก็เข้าใจแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในส่วนที่เราทำได้
ผมพยายามปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองคือผมเชื่อว่าการมีชีวิตอยู่กับ ท้องฟ้าสายลมแสงแดดจะทำให้เขาเติบโตโดยเข้าใจชีวิตมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าการที่ไปกำกับดูแลแล้วก็ให้เวลาอยู่กับเขาในการใช้ชีวิตร่วมกับเขา
คุณเอกก็เป็นคนที่ถ้าเขาไม่ไม่มีเวลาก็เพราะเขาติดงานจริงๆแต่ว่าพอเลิกงานอ่ะเขาก็จะกลับบ้านมาเจอลูกๆมี สองสาม ชั่วโมงก็ชวนน้องเดโมนั่งเล่นเกม อาร์ โอ วี StarCraft อะไรแบบนี้
เวลาที่เป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเวลาอ่านหนังสือหรือว่าเวลาที่ใช้ในการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยก็น้อยลงอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องชัดเจนเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่คนหยุดงานแต่เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่ลูกเราหยุดเรียนเรื่องต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราบริหารจัดการเวลายากขึ้น
บางทีเสาร์อาทิตย์ถ้าไปลงพื้นที่ถ้าทำได้เราก็จะพาเด็กๆไปด้วยลูกๆเองเขาก็ชอบก็อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างบางงานที่ มีเวทีก็เข้าไปนั่งฟังแต่บางงานที่อาจจะ ซีเรียสหน่อยที่ไม่เหมาะกับเด็ก วิก็จะพาพวกเขาไปเที่ยวที่อื่นแทนอะไรเงี้ยกลับมาเจอกัน
แฟนผม ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนใจเย็นจริงๆเขาเป็นสายน้ำ คือมันมันเป็นลักษณะ จะเรียกอะไร งอนกันมากกว่า
คนที่งอนนี่คนนี้นะคะไม่ใช่งอนนานมาก
คนนี้อ่ะไม่ได้งอนเยอะนะ โอเค
วิโกรธแต่เขาไม่รู้ตัว <laughs> คือโกรธคือคือโกรธแล้วเขาไม่รู้ว่าเราโกรธจนเราหายโกรธไปเองแบบนั้นเราก็จะไม่หมกมุ่นอยู่กับอะไรที่มัน เนกาทีฟนานอย่างนั้น
เวลาโกรธคุณพี่ก็ไม่รู้
หมดเลย <laughs> ไม่ใช่ รู้ จริงๆแล้วคุณเอกอาจจะไม่ค่อยเอาเรื่องหนักๆเนี่ยมาบอกที่บ้านคือเขาก็คงเป็นห่วงไม่อยากให้ที่บ้านเครียดแต่เราก็รู้เพราะว่าเราก็ติดตามข่าวทุกวัน
การตัดสินใจในการทำพรรคการเมืองมันเกี่ยวข้องกับนโยบายของประเทศทิศทางของประเทศมันหนักกว่าเดิมจริงๆก็พยายามจะเป็นพ่อบ้านให้ดีที่สุดทิ้งกระเป๋าอื่นให้หมด ให้เหลือแค่กระเป๋า การทำงานการเมืองกับครอบครัว